กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมอาจพลสันไตรภพสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษพรรคภูมิใจไทย ขออนุญาตท่านประธานมีส่วนร่วมในการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นฉบับที่พศ และร่างพระราชบัญญัติยกเลิกคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่องการขับเคลื่อนการปฏิรูปการบริหารงานส่วนบุคคลท้องถิ่นลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งมีเพื่อนสมาชิกคือท่านสสสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องและท่านสสมัลลิกาจิรพันธ์วานิชเป็นผู้เสนอ และเพื่อนสมาชิกอีกหลายพรรคการเมืองรวมทั้งหมด หก ร่าง ท่านประธานครับผมได้มีโอกาสนั่งฟังเพื่อนสมาชิก อภิปรายร่างกฎหมายที่มีความสำคัญกับ คนท้องถิ่น มาเป็นระยะเวลาพอสมควร โดยส่วนตัวผมมีความเห็นด้วยกับการเสนอร่างพระราชบัญญัติการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นทั้งหมดที่เสนอเข้าสู่สภาในวันนี้ ผมพูดให้ พี่น้องที่อยู่ทางบ้านได้ทราบง่ายๆดังนี้นะครับว่าในร่างพระราชบัญญัติที่เราเสนอกำลังพิจารณาอยู่นี้เนี่ย มีอยู่แค่สองส่วน เพื่อแก้ไขปัญหาปัจจุบัน ส่วนแรกก็คือ มอบอำนาจ กลับคืนไปให้ท้องถิ่นในการจัดสอบแข่งขันและสอบคัดเลือก เดิมทีเรามีร่างพระราชบัญญัติบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ใช้อยู่ แต่ว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดเป็นข่าวทั่วประเทศว่ามีการทุจริตจัดสอบแข่งขันที่จังหวัดแห่งหนึ่งในภาคอีสาน มีการเรียกรับข้าราชการที่อยากเป็นอบต.อยากทำงานในเทศบาลหรือแม้กระทั่งทำงานที่อบจ.หัวละ สามแสน บาท สี่แสน บาท ห้าแสน บาท ซึ่งก็ปรากฏเป็นข่าวทั่วประเทศ หลังจากนั้นเมื่อคสช.เข้ามา บริหารบ้านเมือง เห็นปัญหาดังกล่าว ก็เลยได้ออกคำสั่งคสช.ที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบ โดยยกเลิกอำนาจไม่ให้ท้องถิ่นจัดสอบแข่งขันสอบคัดเลือกเอง แล้วโอนอำนาจตรงนี้กลับมาให้ที่คณะกรรมการกลาง ซึ่งอยู่ที่กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ในการเป็นผู้ดำเนินการจัดสอบแข่งขันและสอบคัดเลือก เราก็คิดว่าเมื่อโอนจากท้องถิ่นมาที่ส่วนกลางแล้วปัญหาการทุจริตจะหมดไป แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นครับท่านประธาน ในทางตรงกันข้ามเนี่ยปัญหาการทุจริตยังมีเหมือนเดิม จังหวัดของผมจังหวัดศรีสะเกษผมเองเป็นผู้แทนราษฎรมาผมได้รับฟังพี่น้องประชาชนร้องเรียนจำนวนมากว่า เวลากกลางจัดสอบแข่งขัน ทุกครั้งเนี่ยจะต้องมีนายหน้าทั้งจากต่างจังหวัดและในจังหวัดเอง มาเรียก ถ้าอยากรับราชการ ซี หนึ่ง จ่าย สามแสน ซี สอง ห้าแสน ซี สาม เจ็ดแสน บาทรับประกันว่าได้ ซึ่งก็เป็นอย่างนั้น ผมเองเมื่อฟังอย่างนี้มานานได้มีโอกาสมาเป็นผู้แทนราษฎรนี่คือสิ่งแรกที่ผมอยากจะแก้ไขปัญหา ผมได้นำเรื่องนี้ปรึกษาหารือกับท่านอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งท่านก็เห็นด้วย ท่านเห็นด้วยกับการกระจายอำนาจโดยการยกเลิกคำสั่งคสช.ที่ แปดทับสองห้าหกศูนย์ แล้วโอนกลับไปให้ท้องถิ่นทั่วประเทศมีอำนาจในการจัดสอบแข่งขันเองและสอบคัดเลือกเอง เพื่อ อย่างน้อยหากยังมีการทุจริตอยู่ในท้องถิ่น ท้องถิ่นแต่ละที่มีประชาชนที่ใกล้ชิดสามารถตรวจสอบการทุจริตได้และเราสามารถจับผู้ทุจริตได้แต่วันนี้เมื่อกกลางเป็นผู้จัดสอบเองเนี่ยเราไม่สามารถจับคนทุจริตได้ครับ การเสนอร่างพระราชบัญญัติครั้งนี้จึงมีความสำคัญต่อพี่น้องประชาชนทั่วประเทศคนยากคนจนที่มีลูกหลานเขาเรียนจบมีความรู้เขาจะได้มีโอกาสเข้ามาทำงานให้ท้องถิ่นบ้างไม่ต้องไปขายนาเหมือนอย่างเช่นที่เคยเกิดขึ้นในอดีต นอกจากเรื่องจัดสอบแข่งขันแล้ววันนี้ท้องถิ่นทั่วประเทศก็มีปัญหาเช่นกันในการบรรจุ ผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นระดับปลัดผอ.กองช่างผอ.สำนักต่างๆซึ่งจากข้อมูลที่ผมมีทราบว่ามีตำแหน่งว่างรอบรรจุมากถึง หนึ่งหมื่น กว่าตำแหน่งแต่ไม่สามารถบรรจุได้เพราะอะไรครับก็เพราะคำสั่งคสช.ที่ แปดทับสองห้าหกศูนย์ นี้มอบอำนาจในการสอบคัดเลือกให้กับกกลางแต่กกลางเนี่ยที่อยู่ที่กรมไม่สามารถดำเนินการได้ก็โอนไปให้คณะกรรมการระดับจังหวัดทำ คณะกรรมการระดับจังหวัดไม่ใช่นิติบุคคลเมื่อมีอำนาจที่กกลางเขามอบมาให้เนี่ยก็ไม่สามารถจัดสอบได้เพราะไม่มีเงินไปจัดสอบก็ต้องไปขอสมาคมอบจ.สันนิบาตเทศบาล เพื่อไปขอเงินเข้ามาสี่ล้านบาทห้าล้านบาทบ้างเพื่อมาจัดสอบคัดเลือก ปัญหาก็ค้างคาอยู่วันนี้ ดังนั้นเพื่อแก้ไขปัญหาการทุจริตสอบแข่งขันแก้ไขปัญหาการบริหารงานบุคคลของท้องถิ่นทั่วประเทศจึงมีความจำเป็นที่เราจะต้องยกเลิกคำสั่งคสช.ที่ แปดทับสองห้าหกศูนย์ และใช้ร่างพระราชบัญญัติที่เสนอที่สภาในวันนี้เพื่อแก้ไขปัญหาทั้งสองเรื่องดังกล่าว นอกจากนั้นนะครับ ในมาตราที่ห้าของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ย มีการเพิ่ม วรรคสี่วรรคสามวรรคสี่และวรรคห้าของมาตราสิบเจ็ดแห่งพรบระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสอง โดยระบุว่าในกรณีที่มีเหตุผลความจำเป็นเพื่อให้การบริหารงานของอบจ.และการปฏิบัติราชการของข้าราชการอบจ.เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ระหว่างข้าราชการอบจ.กับผู้บริหารท้องถิ่นหรือผู้นำชุมชนและไม่สามารถดำเนินการโอนข้าราชการอบจ.ระหว่างอบจ.ตามหลักความสมัครใจได้ ให้คณะกรรมการกลางข้าราชการอบจ.พิจารณาและมีมติให้ข้าราชการอบจ.โอนไปสังกัดอบจ.อื่นได้ โดยให้คณะกรรมการข้าราชการอบจ.ประสานกับอบจ.ที่เกี่ยวข้องก่อน มาตรานี้ เป็นมาตราที่ดีมาก เพิ่มเติมมาดีเนื่องจากต้องการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างข้าราชการกับผู้บริหารและผู้นำชุมชนบางครั้งข้าราชการอยากย้ายไปทำงานที่อื่นแต่ผู้บริหารไม่ให้ก็เกิดปัญหาบางครั้งผู้บริหารอยากย้ายข้าราชการคนนี้ไปทำงานที่อื่นแต่เขาไม่สมัครใจก็ทำไม่ได้อีกเช่นกันดังนั้น ทั้งหมดที่เพื่อนสมาชิกได้เสนอร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มารวมทั้งยกเลิกคำสั่งคสช.ผม เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งและพรรคภูมิใจไทยเห็นด้วยที่ควรจะคืนอำนาจนี้กลับไปสู่ท้องถิ่นเราเห็นด้วยกับหลักการกระจายอำนาจและยืนยันกับท่านประธานและเพื่อนสมาชิกครับว่าสมาชิกพรรคภูมิใจไทยทุกท่านจะลงมติเห็นด้วยรับหลักการกับทุกร่างในวันนี้ขอบคุณครับ